ฟันมันคมมากครับพี่น้องดูดิ ถั่ว สวัสดีครับ ครัวฮิมโต้งครับวันนี้ เราจะทำ เมนูอะไรกันดีโอ้โห
อะไร
เปคูครับ
โอ้ย
เปคู
มันไม่มัน
หรือเขาเรียกว่าไอ้จระเม็ดโอ้โห ข้าวหม้อพอดีโอ้โห โอ้โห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  นี่แกทำ เนี่ย ดูปากมัน ท่านผู้ชมดูฟันมันนะ คือ ฟันมันคมมากครับพี่น้องดูดิ ฟันเหลืองเชียวมึงขูดหินปูนบ้างปะเนี่ยฮะ มึงขูดหินปูนบ้างปะเนี่ย
บอกเดี๋ยวมันก็บอกมึงขูดให้มันดิ
ฟันแม่งเหลืองจ้ะโอ้โหดูดิกินถั่ว
ไม่ได้กินถั่วกินขี้มา
โอ้โห ดูมันกินถั่ว โอ้โหพี่น้อง
เฮ้ยมันกัดทุบทุบทุบไปนะดูฟันมัน
ฟันนะข้ามมือเข้าไปนี่ไม่เหลือนะครับแน่นอนครับ
เป็นคลิปทำอาหารแทน
เอาไม่กินแล้ว มันบอกว่าถั่วไม่อร่อย <laughs> ไม่กิน
มึงเอามือมึงสิ
มันบอกว่าจะกินมือ
เร็วเร็วเร็ว
กัดพลาสติกไหม ไม่กัดโอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับตอนนี้
รู้มาก
เดี๋ยวขอ ทำปลาก่อนนะครับแล้วเจอกันอีกทีนะครับตอนเราทำกับข้าวกันแล้วก็กินกัน นะปลาดุกเนี่ยเดี๋ยวเราจะย่างนะครับแล้วก็ลาบเนาะพี่เนาะ
เอาตามสบายเลยครับ
โอเคไหม
โอเค
เนี่ยมีปลานิลมาอีกตัวหนึ่ง ปลาเปคู แล้วก็ปลาดุกนะครับปลาดุกได้มา 3-4 ตัว เดี๋ยวเราก็จะทอด ดูไซส์เลยครับ ตัวเล็กเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย แต่คือตะขอเบ็ดมันเขาบอกว่าตะขอเบ็ดมันเกี่ยวปากมันเจ็บมากนะครับเราก็เลยเอามานะถ้าปล่อยไปก็กลัวว่ามันจะตายนะครับตัวเล็กนะ
ข้างหลังอีกตัวครับ
ไม่ได้โลกสวยนะครับมันโลกสวยก็ข้ามไปก่อน นะโอเคครับนี่ปลาดุก ขอทำปลานะครับ ไม่ มันไม่โดนปากครับเกี่ยวเข้าข้างพอดี แล้ว ปลาดุก กุ้งครับโอ้ ได้ผลครับดูกิน ไปคู มาแล้ว
มาแล้ว แอคชั่นไม่เกิด
นี่ครับ
โอ้ยไอ้นั่นลงด้วยหูดูดิลูก
เปคูครับเตรียมทอด รสดีครับรสดี
เราก็ได้หนอนไปแล้วนะครับ
ป๊าป๊า ลูก
เราจะไปตกที่
ป๊าป๊าลูกนั่ง
เป็นไปไหนกันนะครับ
ว้าวชม อ่ะไม่ได้ ชมพู่
โอเคครับ เรียบร้อยรอทอด โอ้โหเปคูทอด เมนูต่อไปครับต้มปลา
มัน
เกลือไหนเกลือขอเกลือครับขอเกลือใส่ด้วย
เปิดแช่ไว้น้ำเปิดน้ำจากฝักบัวทิ้งไว้นะ
เกลือครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ กะเอา พอครับใส่เลยโอเค อ๋อนี่ครับเครื่องต้มยำเรามาแล้วนะครับโอ้โหมะเขือเทศนะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะ นี่ครบหมดแล้วนะครับไปเลย
หมาตัวนี้ไม่กินเด็กใช่ไหม
ใส่เลยครับ
ไปนะ
ใส่เลยครับเชิญเลยครับ ใส่ไปเลยครับเดี๋ยวน้ำเดือดทีหลังไม่เป็นไร ไปเลย
กดเลยเหรอ
ใส่ไปเลยพริกเพิ่มก็ใส่ไปเลยกระทงกระเทียมนะนี่นอกจากผักชีไว้ก่อนเดี๋ยวไว้โรยหน้าทีหลัง เนี่ยรอน้ำเดือดอย่างเดียวครับตอนนี้
ไม่ได้ครับแต่ว่า
นี่ แล้วก็รอน้ำเดือดนะครับค่อยใส่ปลานะ โอ้โหปลาดุกย่างครับ พี่น้อง ขอกินแบบรสชาติ original นะสดๆแต่ย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรากินกับน้ำจิ้มก็อร่อยเหมือนกัน โอเคครับ อันนี้ก็เขามีเตามีอะไรให้หมดนะครับจะมืดๆหน่อยนะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วตอนนี้ โอ้ยร้อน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 
ไหนน้ำปลานี่ก็
ปลาเราครับนี่ครับ จำเบอร์ครับรอให้น้ำ เดือด ไม่ต้องคนนะครับไปคู่ของเราว้าวทัพพีทัพพีทัพพีบัง
เอาผมก็นอนห้องนี้นอนไกลๆแล้วไงนายมาฟัง
ทัพพีบังโอ้ย ครัวฮิมโต้งครับวันนี้ ผู้กำกับ ครับ
พุ่มกับ
อันนี้ต้มปลาต้มปลาโอ้มาแล้วต้มปลาก็มา
คุ้มเลยมางานนี้
งานนี้คุ้มครับงานนี้คุ้ม
วันนี้ป๊าป๊าตกปลาไม่ได้เลย
ถ้าเกิดไม่ได้มึงนี่ปลาไม่มีเลยสักตัว
ปลาให้มันตัวอะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะพาไปตกปลาที่ใหม่
เอ้
แต่เจ้าของเขาใจดีใจดี
เขาบอกปลากินตี 3ลุงบ้านนู้น
จะโดต้องตีเวลานี้
บอกปลากินตี 3อยู่เหรอ
โอ้ว่าคุณตี 3มึงลงไปคนเดียว
เขาต้องจองที่บ้านนู้นไง3 ทุ่ม
ปลาดุกย่างครับโอ้โหดุกรัสเซียนะเนี่ยรัสเซียนะ
รัสเซีย ใช่เหรอดุกไทย
ไม่ ไม่ใช่ดุกไทยนี่ดุกรัสเซีย
อันนาไปไหนวะ
เปคูทอดน้ำมันนะครับโอ้โหนี่เปคูทอดน้ำมัน
ป้ามานี่ ข้ามาครับอะไรนี่
โอ้โห
ทั้งวันมาตัก
ของใครอ่ะ
ของอันนา
นากินเลย
ตัวโคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่
กินได้อันนากินยังอ่ะ
กินแล้ว
ข้าวไข่เจียวเนี่ยหนู
ก็แบ่งไว้ให้มัน
อันนี้ต้มยำปลาดุกไทยนะครับนี่ไม่ใช่ปลาดุก
เผื่อหิวของ
ข้าวปลากินแล้วนะ
รัสเซียดุกไทย
เอาไข่เจียวมา
เออกินของอันนาเลย
โอ้โห อันนี้
หิวกลางวันไม่ได้กิน
ส้มตำนะครับมาจากประเทศน่าน
เดินตกปลา เนี่ยลงอีกไหมล่ะคืนนี้
ลงเลยโสดโสด
อ๋อยังไม่มีปัญหาอะไร
โสดยังมีก็ได้นะ
ต้องกลับเลี้ยงอะตอมมาเนี่ย
ไม่มีอ่ะ โสดจริงหรือเปล่าเป็นไงไปครู กินครั้งแรกปะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ต้องสัมภาษณ์ว่าเคยกินก่อนมาก่อนหน้านี้ไหม
มึงไปกูไม่เลย
เคยกินมาก่อนหน้านี้ไหม
มึงกล้าถาม
ไอ้ลอง ขอชิมหน่อยเธอ
เซียนเบ็ด
เจ็ดย่านน้ำ
ระดับ
ขอชิมหน่อยเธอ
พม่าจรดมาเลเซียได้ไงวะ
ใช่
ปกติแดกอะไรปลาฟรี
เป็นไงเป็นไง รสชาติ
ให้คนอื่นเขาซื้อให้กิน
เอาจริง
สุดยอดครับรสชาติเหมือนปลาทอดน้ำมันเลยแหละ
ได้ น้ำจิ้มรสเด็ดเนี่ย
ไปดัดฟันมา
ครับกินรสเด็ด
นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะเพราะว่ามาไกลได้กินข้าวผัดไส้กรอก
น้ำจิ้มรสเด็ดของครัวเฮมต้งครับ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยวางไงนะ
ไปนี่นะ
ที่อยู่กรุงเทพไม่ได้กิน
นั่งนั่งนั่ง
ขอบคุณค่ะ
หนูจ้า ไหน
ครับ
ปิดไฟก่อน
อืม
เอ๊ะปิดตรงไหนอ่ะ
ต้มไปแล้วค่ะ
ตรงปุ่มตรงนั้นไง
อ๋อขนมปัง
อันนี้น้ำ
มาครับพี่น้อง
มันมีปุ่มรอบๆมันตรง
กินข้าวด้วยกันครับ
อันนี้น้ำพริกห้านะ
หัวมัน เนี่ยไม่ใช่ตรง
อันนี้น้ำจิ้ม
หมุนไปข้างนึงหมุนข้างนึงหมุนข้างนึง เออนั่นแหละตรงนั้นแหละ
นะพี่ไฟมานี่ไฟมานี่ มันอ่อนแล้วเหรอ
มันจะอ่อนแล้ว
เหมือนมันอ่อนนะ
ต้องไปชาร์จแบตแล้ว
ไปกินข้าวเหนียวไหม ขอข้าวเหนียวนะ
ขอซดต้มปลาร้อนๆครับ
แต่ท่านไม่รู้พี่นนท์
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้ของนาเขาหมายลูกไปไหนเนี่ย
เนาะ
ใช่อร่อยจริง
ในบ้านละ
เราซดพร้อมกันเราซดพร้อมกัน
มาไว้นี่นะ
ซดพร้อมกัน
เอาเลยครับ
เอาละครับครับ เชิญ
มันเข้าไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูแท็บเล็ตนะ
ขอมะนาวสักบีบไหม
พอแล้ว อร่อยแล้ว
น้ำจิ้มก็อร่อย
มา
น้ำจิ้มนี่อร่อย
จริง
อันนี้น้ำพริกห้านะจะเป็นน้ำจิ้มนะ
เอาละ
แต่เนี่ยน้ำจิ้ม
อ๋อชื่นใจครับ
ปลาดุกดูนี่เด้อ
ดุกย่างครับดุกอันนี้ดุกรัสเซียนะครับไม่ใช่ไทย
เนี่ยตกใจเลยแม่ง
กินกันง่ายๆครับ สบายๆครัวฮิมโต้งปลาสดมากพี่น้อง
น้ำแม่งอื้ออยู่ในห้องน้ำ
อ๋อ
ตกใจว่าลูกหาย
อ้าวรู้ก็เห็นมันเข้าไปหน่อย
ไม่รู้เข้าไปทำอะไรเลย
เฮ้ยมันมีจระเม็ดน้ำจืดด้วยเหรอวะ
นี่ดิ
อ้าว
ไปคุยนะแต่จะไม่น้ำจืด อุ้ยนี่ ไหนบอกอยู่พม่าจรดมาเลเซีย
เคยกินแต่ของทะเล
มาอยู่ส่วนไหนมาวะเนี่ยไอ้พวกค้ายาเปล่าวะ
กูกินแต่ของทะเล
นี่น้ำจิ้มหนูนี่พริกห้านะห้ามลืม
เขายังไง พริกห่า
สุดยอดครับสุดยอดเมนูวันนี้สุดยอด
พริกห่าจัดหม้อว่ะจะมีผักต้มมีน้อย ที่บอกมันมีตึ้ง
อร่อยหมดแล้วเมียทำอ่ะ
ครับจัดหม้อ
เอาไม่อร่อยไม่ได้แดกนะครั้งต่อไปอ่ะ
ล้ำแต่นะ อย่าจิ้มมันกัน
เหรอ
จะได้ย้อนถ้าบ่ล้ำก็คือบ่ล้ำ
กูไม่ลำกูกินอย่างเดียวตอนนี้
มันไม่มีน้ำปลาแต่เกลือเลยไม่อร่อย
เอาเคยเผลอแป๊บเดียวโหปลาหมดแล้ว
อืม
เอาไหนที่มันนิ่มๆมาให้กินบ้างดิ
มันปากมันจะกัดกูอ่ะ ทีแรก
อ่ะยกให้ตัวหนึ่ง
กรอบเคี้ยวไม่ได้นะ ไม่สิคนอื่นก็กิน
ปเปคูทอด เนี่ยดุกรัสเซียย่างนะครับ ส้มตำเมืองน่านนะครับ
ส้มตำเมืองน่าน มาไกล
ต้มปลาดุกรัสเซีย
ไหนมึงนี่มึงบอกปลาดุกไทยอยู่เลย
ได้นี่ปลาดุกไทย <laughs> เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อย
confirm นะครับ
โอเคครับ
โอ้ confirm เลยดิ
mini heart
อะไรนะ very good
ถึงเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเราก็ยังทุกละเราก็ยังมีกินกัน
ไปคูหรอก
เนี่ยจะหันเปิดตัวนี้ต้อง
น้ำต้องมาลูกเดี๋ยวหมากัดลูก
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยครับกับครัวฮิมโต้งนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสวัสดีครับ
ครับ ทีมงานได้ไหมเนี่ยทีมงาน
ลูกไปซุป